สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้มากันเหงื่อซกนิดนึงร้อนวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว KJ Work Kp13 นะครับตัวนี้จะมี รูปทรงเหมือนคล้ายๆ Glock นะครับเป็นงานไต้หวันนะมาดูกันนะครับแกะกล่องมามีอะไรบ้างนะเปิดกล่องมาปุ๊บนะครับคุณก็จะเจอปืน magazine ลูกกระสุนทดสอบ magazine ที่ให้มาเขาให้มา2อันนะครับมีแม็กธรรมดากับแม็ก CO2 นะครับแล้วก็มีคู่มือแล้วแคตตาล็อกนะครับนี่นะ KJ Work ก็ทำมาค่อนข้างสวยนะจะว่าไปแล้วKJ Work งานไต้หวันเนี่ยระบบซีลค่อนข้างดีอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีครับ ไล่ๆบี้กับ WE เลยนะครับมาเหงื่อป่ะเนี่ยดูว่าเหงื่อโอเคมาดูกันเมื่อกี้ไปรีวิวยิงให้เดินไปเดินมาเหงื่อเต็มตัวเลยดูสิเห็นไหม นี่แล้วก็จะมีคู่มือของเขานะครับตึ๊ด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 วิธีการใส่วิธีการถอดนะครับมาดูกัน พูดถึงรูปทรงเขาก่อนนะครับ รูปทรงเขาแพลตฟอร์มเป็นแบบเดียวกับ Glock ฮะใช้อะไหล่ร่วมกับพวก WE Marui Army นะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชุดลั่นไกเขาอาจจะต้องตะไบนิดนึงนะครับมันจะไม่พอดีเป๊ะมันจะต้องมีเหลื่อมมันบ้างนะเพราะงานไต้หวันก็ประมาณนี้นะครับและอย่างที่เตือนนะครับเลิกเล่นแล้วนะครับถอด magazine และอย่าพยายามลั่นไกทิ้งไว้นะครับอย่าให้ hammer มันง้างไว้เพราะเดี๋ยวมันจะสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับพวกแพลตฟอร์มนี้มาดูเจ้าตัวปืนก่อนเห็นไหม เนี่ยแพลตฟอร์มมันคือ Glock อะครับนั่นแหละมันคือ Glock เพียงแต่ว่า รูปทรงเขามีการบิดเบี้ยวตรงนู้นตรงนี้ออกมานิดนึงนะครับเวลาจับต้องถามผมว่าตอนผมจับผมรู้สึกยังไงนะครับผมจับแล้วผมคล้ายๆกับผมถือเจ้า CZ อยู่ นะครับเป็นเหมือน Glock เป็นเหมือน CZ แต่ว่ามันก็คือ Glock อะครับนั่นแหละประมาณนั้นนะโอเคไหม รูปทรงเขานะครับจุดที่ชอบคือมีการ ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่แต้มสีนะเป็นแท่งเหมือนแท่งไฟเบอร์แหละแท่งพลาสติกนี่แหละเวลาเราส่องไปในที่สว่างนะครับเราจะเห็นมันค่อนข้างชัดแล้วเล็งค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวนี้ให้มา2 magazine นะครับซึ่งใช้ทั้ง Gas แรงก็ได้หรือใช้ไอ้ Gas CO2 ก็ได้นะครับมาค่อนข้างคุ้มนะครับ ความแรงที่วัดได้นะครับวัดได้อยู่ 330-350 ฟุตต่อวินาทีนะครับที่ลูก 0.2 กรัมนะครับ ไม่ว่าจะใช้ แม็ก CO2 แม็กแก๊ส CO2 หรือแม็กธรรมดาความแรงไม่ค่อยต่างกันนะครับเหมือนเขาทำมาเพื่อรองรับนะครับรองรับให้มันใช้งานร่วมกันได้นะครับแล้ว ถ้าเกิดเขาทำมาเพื่อแก๊สธรรมดาแล้วไปใส่ แม็กแก๊ส CO2 เนี่ยคุณจะเจอปัญหาว่าลูกสูบคุณจะแตกค่อนข้างเร็วแต่อันนี้ก็ทำมาเพื่อ CO2 แล้วก็ มา support กับเจ้าตัวแม็กแก๊สธรรมดาด้วยฉะนั้นมันก็จะปัญหาค่อนข้างน้อยนะครับก็ยิงค่อนข้างดีนะครับ อะไรผมว่า ใช้กับพวกจีนได้ แล้วก็ผมลองทดสอบกับแม็ก เราถ้าใช้แม็ก WE อ่ะคุณจะ ติดฐานตัวนี้นิดนึงถอดฐานออกก็ใส่ได้ หรือคุณไปเอาแม็กGlock WE ตัวยาวมาใส่จบเลยใช้ได้เลยครับนะไม่มีปัญหาแถมยิงได้ด้วยนะครับ ก็โอเคค่อนข้างดีนะครับ ชุดแต่งใช้ชุดแต่งพวก Glock ได้นะครับศูนย์หลังถอดได้แต่ผมยังไม่ได้ลองถอดไอเปลี่ยนกับไอเจ้าตัวที่ผมตัวแต่งอะมาดูว่ามันโอเคไหมนะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี นะครับ ก็ลองดูนะครับ เฟรมล่างเป็นพลาสติก เฟรมบนเป็นโลหะนะครับ ไปดูในการทดสอบดีกว่าเมื่อแดดร้อนคิดไม่ออก โอเค ไปดูกันเลยครับ มาครับ มายิงเจ้าตัว KP13 กันนะครับ เป้าขนาดกระป๋องน้ำอัดลมระยะประมาณ 8 เมตรนะครับ โอเคไหม ปืนยิงค่อนข้างนิ่งครับ พลาดไป2นัด ไหวป่ะ โอเคเพจขนาดนี้นะครับก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับกลายเป็นมาตรฐานของปืนบีบีกันสั้นไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้มันจะต้องยิงหลอดโดนครับมาดูกันว่ามันจะยิงโดนไหมนะครับ8 เมตร บอกนะครับว่ามันแทบจะกลายเป็นมาตรฐานของบีบีกันไปแล้วปืนสั้นนะครับหลอดดูดน้ำ ยิงจริงโดนจริง ก็มีหลายนัดที่ไม่โดนแต่มันก็ยิงโดนนะครับโอเคไหม โอเคเป็นไงบ้างการทดสอบอย่างที่ลองยิงให้ดูครับ เจ้าตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีไว้ใจได้นะ งานไต้หวันชุดท็อปไต้หวันอะไรพวกเนี้ยงานเขาค่อนข้างทำมาค่อนข้างดีนะครับความแม่นยำอย่างที่พูดในคลิปนะครับคือหลังๆเนี่ย ถ้ายิงหลอดไม่ได้นี่ผมว่ามีปัญหาแล้วครับ หลังๆนี้ไต้หวันเขามาไล่บีจีนซึ่งจีนหลายๆตัวก็ยิงหลอดอย่างนี้ได้นะครับนี่ยิงให้ดูเห็นไหมให้ดูในคลิปมันก็มีไม่โดนบ้างครับมันไม่ใช่โดนทุกนัดแต่ว่าก็คือคลิปจังหวะ เนี่ยลองดูนิ้วก้อยกับเจ้าหลอดเนี่ยคือมันครึ่งหนึ่งของนิ้วก้อยอะนะก็โอเคยิงได้นะครับเป้าขนาดกระป๋องนี่แทบจะไม่พลาดมีพลาดบ้างผมว่าเป็นที่ human error ความผิดของผมเองสายตาผมไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ เพจก็ยิงได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอก ที่ยิงกันขนาดคุณเห็นกล้องไหมแสงสว่างจ้าๆส่องลงมา คุณยังแทบมองไม่เห็นเพจผมเลยผมยืนตรงขาตั้งเยอะคือเห็นจุดดำๆเล็กนิดเดียวนะฮะก็ลองยิงดูก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ยิงได้นะครับ งานไต้หวันบอกแล้วว่างานค่อนข้างโอเคนะครับลองหาดูในตลาดนะครับก็ ราคาอาจจะ แพงกว่าปืนจีน นิดหนึ่งเพราะมันให้2 magazine นะครับลองหาดูกันนะครับก็ยิงดีนะครับโอเคครับคลิปนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามีสปอนเซอร์ขอบคุณเจรัตสำหรับแก๊ส M-Top เราใช้แก๊ส M-Top ในการยิงแก๊ส M-Top ลูกกระสุน M-Top 0.2 กรัมนะครับลูกมาตรฐานก็ยิงได้อย่างที่เห็นโอเคไหมนะครับก็ค่อยๆดูไปเดี๋ยวจะมีอะไรให้รีวิวอีกหลายตัวคือค่อนข้างวุ่งมัวแต่รีวิวของลูกมากกว่าโอเคนะครับขอบคุณครับแล้วชมสวัสดีครับ